ก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านน้องรถน้ำหมูกระทะนะครับ เราก็จะมาแก้ลิฟต์นะครับ สังเกตดูนะครับ อันนี้เป็นลิฟต์ส่งอาหารของทางร้านนะครับ ที่ช่างก่อนหน้านี้ก็ทำไว้นะครับ ก็จะมี gap แบบนี้เลยนะครับผม ในตัว gap หรือช่องไฟนะครับ มันก็จะมีช่องไฟมากจนเกินไปครับ สังเกตดูนะครับ ช่องไฟก็จะอยู่ประมาณ 5-6 มิลเลยนะครับ ผมก็ต้องมาแก้กันครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะแก้ไขยังไงนะครับผม ก่อนที่เราจะแก้ไขครับเราก็ต้องมาดูลักษณะงานก่อนนะครับ ว่าหน้างานเราประมาณไหนครับ สังเกตนะครับ อันนี้ช่วงขึ้นนะครับผมก็จะมี gap นะครับ ก็จะมีเขย่าบ้างอะไรบ้างนะครับผมเพราะว่านะครับสังเกตนะครับ พอถึงข้างบนแล้วจะไม่ค่อยโดนแล้วครับแล้วจะมีการแฝงเล็กน้อยครับผมแฝงเล็กน้อยเพราะว่าอะไรรู้เปล่าครับ เสาสี่เสาครับ มันจะ slope ขึ้นครับเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับผมมันจะไม่ค่อยได้ระดับไม่ค่อยได้ดิ่งสักเท่าไหร่ครับ เราก็ต้องมาทำการแก้ครับ เราก็ดูที่หน้างานว่าเราจะควรแก้ยังไงครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูช่วงจังหวะลงครับว่าจะเป็นยังไงครับ อันนี้เป็นจังหวะลงนะครับ ก็เวลาขึ้นลงก็จะเห็นว่าจะขยับแบบนี้ครับพอลงไปปุ๊บครับ ตอนนี้สังเกตดูตัวรางเลื่อนตรงนั้นครับ มันก็ยังโดนอยู่ครับ พอลงไปเรื่อยก็ไม่โดนแล้วครับผม สังเกตง่ายง่ายๆเลยครับผมว่าเสามันได้ระดับได้ดิ่งอะไรหรือเปล่านะครับสังเกตตรงตุ่มแดงๆก็ได้ครับ เห็นไหมครับ พอแขว่งยกแยกยกแยกเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูการแก้ไขของผมนะผมจะแก้ไขยังไงครับผมผมก็จะสร้างตัวสปริงแบบนี้ครับมา 4 ตัวครับผม เป็นตัวสปริงที่แบบว่าพอดันไปแล้วมันก็จะให้ตัวได้ครับผม ผมก็ดีไซน์ชิ้นงานตามง่ายๆที่ผมพอทำได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นล้อครับล้อที่ผมกลึงมาประมาณนี้ครับกลึงให้เข้าร่องแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือการประคองครับ การประคองไม่ให้ตัวเสาของเรามันขยับได้ครับอันนี้ลงผมจะมา test หนึ่งตัวก่อนครับ test การใส่หนึ่งตัวครับ อันนี้ก็สังเกตดูครับมันจะเข้าร่องพอดีเลยครับผม เข้าร่องทั้งหมด 4 เสาเลยนะครับชิ้นงานก็จะประมาณนี้เลยครับ เราก็มา test หน้างานให้ดูเลยครับผมเดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดูอีกตัวนะครับ เป็นการใส่ประคองอีกหนึ่งข้างครับผมเป็นประคองแบบนี้เลยเดี๋ยวมาดูกันประคองด้านข้างครับ สังเกตตอนที่เราดูเสานะครับ เสามันก็จะเอ็นนะครับ มันก็จะไม่โดน อันนี้ผมก็จะปรับแต่งนะครับผมปรับแต่งใหม่อันนี้ผมใส่เป็นข้างละ2ก็เท่ากับ8ตัวเลยนะครับผมสังเกตครับ ทุกลูกกลิ้งผมทำงานหมดนะครับผมลองสังเกตดูได้ครับ มันก็เท่ากับว่าสิ่งที่ผมทำนะครับ มันโอเคเลยครับ มันให้ตัวได้ครับ มันก็สามารถที่จะทำให้ชิ้นงานครับออกมาแบบว่าดีได้ครับผมเห็นไหมครับสังเกตตุ้มแดงๆผมไม่ขยับเลยนะครับ ประมาณนี้เลยชิ้นงานครับ <laughs> ก็จะสวยสดงดงามครับ ประมาณนี้ครับผมก็แก้ไขให้พี่เขาได้นี่ลองเขย่าให้ดูด้วยนะครับผมลองเขย่าให้ดูนะครับ ชิ้นงานก็ไม่ขยับเลยนะครับผมไม่มีการตกรางไม่มีการอะไรเลยนะครับผม ชิ้นงานก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ อันนี้เป็นจังหวะลงครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นลงให้ดูครับว่าชิ้นงานการขึ้นลง ผมจะเทสให้ดู2เที่ยวเลยครับ สังเกตตุ้มแดงๆนะครับ ผมไม่ขยับเลยนะครับผม <laughs> ชิ้นงานของผมนะครับ ถือว่าโอเคเลยครับ ผ่านเลยนะครับ ก็สวยสดงดงามครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการขึ้นของนะครับผม ผมจะขึ้นอาหารให้ดูนะครับสังเกตขวดสังเกตอะไรครับ แทบไม่มีการขยับเลยนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวจะมีคนรับข้างบนครับ ผมก็กดปุ่มขึ้นไปครับผม เดี๋ยวจะมีคนรับของด้านบนนะครับ ชิ้นงานก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับผม อันนี้ขึ้นมาถึงคนรอรับด้านบนแล้วนะครับ ชิ้นงาน อันนี้เป็นส่วนน้อยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นแบบเยอะๆให้ดูเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม อันนี้พอขึ้นปุ๊บก็คนรับครับ รับแล้วก็ไปแจกจ่ายครับผมตามโต๊ะนะครับ ตามออเดอร์เลยนะครับผม สังเกตครับไม่มีการขยับเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นของที่เยอะๆให้ดูนะครับ อันนี้ผมจะให้เขาขึ้นของที่เยอะๆเลยครับแบบเต็มลิฟต์เลยครับผม <laughs> วางทุกจุดวางทุกมุมเลยครับผม ดูที่จะเป็นยังไงนะฮะ ก็สวยสดงดงามครับ เหมือนเดิมครับ ออกมาได้ดีครับผม รอกตัวนี้ก็สามารถรับน้ำหนักได้เยอะอยู่แล้วนะครับผม ก็สามารถรับได้ถึง 300 โลเลยนะครับผม อันนี้ก็บรรยากาศภายในร้านครับ ก็มีคนมากินกันบานเลยนะครับผม ถ้าใครผ่านมาแถวนี้นะครับ ก็มาอุดหนุนร้านน้องรถน้ำหมูกระทะได้นะครับ มีไอศกรีมบริการฟรีเลยนะครับผม ตักได้ไม่อั้นครับผม <laughs> ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ก็ต้องบอกก่อนนะครับ น้ำจิ้มเขารสเด็ดมากนะครับ อยากให้มาลองมากเลยครับ